ฉันยังคน
สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงบ้านแม่จังลายแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่าไหม เดี๋ยวมาเอาอันนี้เพิ่ม
อันนี้ถึงบ้านแม่จังลายแล้วนะครับแม่จันลาย
ไม่
เดี๋ยวไปดูเลยแกอยู่ไหน เมื่อกี้ได้ได้ยินเสียงข้าวอยู่ไว้
นะเขาดึงฉันหนีจ้ะ
ๆเนี่ยหลานชายแกนะ
เขาบ่ให้ถ่าย
เขาไม่ให้ทำ มันขึ้นกับมันอีก ดูผู้ใดอยู่ทั้งในบ้านนะ
วันนี้มาหาแม่จันลายครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แม่บัวกำลังจับ กำลังจะไปวัดบ่
น้องตั้งนะ น้องตั้ง
ไปไปไหนล่ะนี่
เขากลับไปอยู่บ้านกับตาจัน
แล้วนี่คุณแม่จะไปไหนอ่ะ
คุณแม่จะไปวัดไง
เก็บดอกไม้
<laughs> แกทำไมเดินชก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 
อืมแม่จะลามีปลูกยังอยู่บ่ข้างหลังบ้านนะ
บ่ได้ปลูกวันปีนี้นะลูกบ่เฮ็ด
เออ
เพราะว่า
บ้านแม่จันลายก็มีลกถนนเยอะมากเลย
มาหาแม่จันลาแม่มาเยี่ยมแม่จันลาแล้วเจอจันลา
<laughs> จะไปไหนไม่รู้เมื่อกี้จะไปวัด
เออว่าน้องตั้งไม่ได้อยู่กับแกแล้วแกบอก
อันนี้ครับผมไถบ้านแม่แม่จันลานะครับ อันนี้ล่าแม่บัวกำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพบเจอกันข้างคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ